รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรพิพัฒน์นนทนาธรนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการวิทยาการพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามี ผู้ร่วมรายการนะครับที่สำคัญนะครับ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์สันติจินดาแสงนะครับ ท่านเป็นประธานสถาบันวิชาการสมเด็จโตพระเครื่องโลกนะครับ ก็ ครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับนะวันนี้เราจะมาสนทนากันในเรื่องของ วิทยาการพระเครื่องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสมเด็จโตนะครับ ซึ่งเป็นพระเครื่องที่คนไทยผมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดี
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรารถนาของ
ครับ
ผู้คนที่จะได้ครอบครองนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะ ขอทราบที่มานะครับประวัติของอาจารย์ก่อนนะอาจารย์ เป็นใครยังไงแล้วก็ทำไมถึงมาเล่นในเรื่องนี้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ครับ ผมก็ขออนุญาตกล่าวประวัติ ย่อๆนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยผมก็ที่ได้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็คือเคยเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มา16 ปี แล้วก็โอนไปอยู่กระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐการคลังอีก9 ปีนะครับ และในส่วนที่สนใจเกี่ยวกับพระเครื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสมเด็จซึ่งถือว่าเป็นจักรพรรดิพระเครื่อง ของไทยเราเนี่ยเป็นสิ่งล้ำค่านะครับผมก็ได้ศึกษามาตลอด และหลังจากเกษียณแล้วก็ดีเนี่ย ก็ได้ดำเนินงานศึกษาอย่างเป็นจริงเป็นจัง กันอย่างเต็มที่ครับอาจารย์ครับผม
อาจารย์สนใจเรื่องนี้ตั้งแต่ไหนฮะตั้งแต่ยังรับราชการอยู่ป่ะครับ
ตั้งแต่ โอ้สนใจก่อนครับแต่ก่อนนั้นผม เรียนอยู่วัดบวรโรงเรียนวัดบวร
อ๋อครับ
แต่ว่าไปที่ท่าพระจันทร์แล้วก็วัดมหาธาตุเป็นประจำครับอาจารย์
อ๋อครับ
<laughs> แล้วก็ศึกษามาเรื่อยรวมทั้งตำรับตำราต่างๆเมื่อประมาณ50 ปีมาแล้วนะครับผม
ครับ
แต่หลังจากที่ พ้นจากราชการแล้วก็ เรียกว่าได้ดำเนินการตามนี้ได้อย่างเต็มที่ครับ ได้ศึกษาหาความรู้ รวมทั้งได้สะสมนะพระองค์จริงนะเพื่อที่จะมาประกอบเป็นเชิงวิชาการ
ครับ ครับ
ให้ รับทราบกันครับผม
ครับแล้วก็มาตั้งเป็นสถาบันวิชาการสมเด็จโตพระเครื่องโลกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สถาบันนี้ตั้งเมื่อไหร่ครับอาจารย์
ความจริงนี้ก็เป็นชมรมมาก่อน
ครับ
นะเคยเปิดเว็บไซต์ที่จะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระสมเด็จเนี่ยมา หลายปีแล้วครับ และในเมื่อ ปีที่แล้วก็มีการจัดตั้งเป็นสถาบัน วิชาการสมเด็จโตพระเครื่องโลก มีเป้าหมายเพื่อที่จะทำให้ ชาวโลกชาวพุทธชาวไทยชาวต่างประเทศที่สนใจพระเครื่องเนี่ยได้รู้จัก พระสมเด็จ กันอย่าง ถูกต้องแล้วก็ มีความรู้ได้เต็มที่ครับเป้าหมายเป็นอย่างนั้นครับผม
ตอนนี้อาจารย์จับเรื่องนี้มายาวนานเนี่ยนะครับเรามาพูดว่าความสำคัญของพระเครื่องเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ เราเป็นชาวพุทธนะประเทศไทยเป็นชาวพุทธ แล้วอีกหลายพันล้านคนก็เป็นชาวพุทธนะฮะก็ สนใจ ในเชิงที่ว่า เป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธศาสนาเนี่ย เครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าเราเนี่ยจะมีด้วยกัน3อย่างด้วยกัน นะครับอันดับแรกก็คือเป็น เรียกว่า เจดีย์แปลว่าเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้านะครับเนี่ยผมจะ นำส่วนประกอบนะฮะออกมานะฮะว่า เป็นอย่างไรนะฮะว่า เจดีย์แรกนะ อันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะถือว่าเป็นอุเทสิกะเจดีย์เครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าผมจริงมีด้วยกัน3อย่างนะครับอันดับแรกคือ ธาตุเจดีย์ คือพระบรมสารีริกธาตุนะของพระพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วก็มีการ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุปาฏิหาริย์เสด็จไปที่ต่างๆคนก็นิยมมาบรรจุไว้ในเจดีย์ตามวัดวาอารามต่างๆหรือแม้แต่ตามบ้านเรือนก็เอาไปบูชากันนี่เรียกว่าธาตุเจดีย์
ครับนี่อันที่หนึ่งนะฮะ
อันที่หนึ่ง
อันที่สองอะไรครับ
อันที่สองก็เรียกว่าบริโภคเจดีย์เครื่องระลึกพระพุทธเจ้า อีกประเภทหนึ่งเช่น ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย
ครับ
ได้รับการ สักการะกันอย่างมากพระคันธกุฎีวิหารต่างๆเรียกว่าบริโภคเจดีย์ครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนอุเทสิกะเจดีย์เนี่ย ใน ระยะหลังพระเจ้าปรินิพพานไป500ปีแล้วจึงจะมีการ สร้างพระพุทธรูป เป็นองค์แทนพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วในระยะต่อมาก็ถึงจะมีการสร้างเป็น พระเครื่องหรือพระองค์เล็กองค์น้อยบรรจุไว้ในเจดีย์เพื่อสืบศาสนาครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอุเทสิกะ
อุเทสิกะเจดีย์
เจดีย์นะครับพระเครื่องก็เป็นเครื่องระลึกอันที่สามนะ
ซึ่งอันนี้ อันที่สามเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็จะเรียนว่าเป็นสิ่งที่สำคัญศาสนาเราสืบมาได้เนี่ย พระ อุเทสิกะเจดีย์เนี่ยมีการสร้างมาหลังพระเจ้าปรินิพพานไป500ปี
ครับ
ครับซึ่งก็นับเป็นพันปีพันกว่าปี 2,000 ปีก็มีนะครับ
ครับ
สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เราถือว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องเนื้อผงของไทยนะฮะเพราะว่าจัดว่า เป็นสิ่งที่ล้ำค่า หายากผู้ที่จัดสร้าง ก็คือสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี
ครับ
นะแห่งวัดระฆังโฆสิตารามเนี่ยที่ท่านสร้างความจริงแล้วก็อายุเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณ150ปีขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับแต่เนื่องจากว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่าน
ครับ
ได้รับการยอมรับนับถือกันอย่างมากทั้งคนไทยและก็ทั่วโลกด้วย
ครับ
นะครับท่านเป็นผู้สร้างแล้วก็ ท่านได้ทุ่มเทในการจัดสร้างให้เป็นสื่อพระศาสนาจริงๆนะทำไปแจกไปนะครับ ประกอบด้วยมวลสารต่างๆรวมทั้ง มีการ ปลุกเสก
ครับ
ด้วยองค์ท่าน
ครับ
โดยคาถาชินบัญชรนี่เป็นต้นครับ
ครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องเลยนะฮะ
สุดยอดพระเครื่องครับ
นะครับสุดยอด
รายการเราก็ต้องเริ่มที่จักรพรรดิพระเครื่องนี้ก่อนครับ
ครับเป็นที่ปรารถนา
เป็นที่ปรารถนา
ครับอยากจะได้ ไ
ได้ย้ายไว้ครอบครอง
ว้ครอบครอง
ไว้ครอบครอง
ถึงแม้จะชั่วครั้งชั่วคราวนะเพราะว่าของแบบนี้เนี่ยมันตกทอดไปเรื่อยๆ
ก็แล้วแต่บุญวาสนาครับบางทีต้องเขาเรียกว่าหลายเจเนอเรชันกว่าจะสืบมาถึงเรานะครับผมครับผม
นะครับ ครับ ครับ ครับตอนนี้เราพอทราบคร่าวๆแล้วนะฮะเรากลับมาดูว่า ไอ้ตัวความสำคัญของพระเครื่องเนี่ยนะมันเป็นทั้งพุทธศิลป์พุทธคุณ ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ที่เป็นที่ นับถือของชาวพุทธโดยเฉพาะคนไทยนะแต่ไม่แค่คนไทยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับความนิยมความศรัทธาในเรื่องของพระเครื่องเนี่ยนะครับมัน
ครับ
เผยแพร่ไปยังคนจีนนะครับคนจีนที่เป็นจีนในแผ่นดินใหญ่แล้วก็จีนพ้นทะเล
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น คนจีนที่อยู่ในสิงคโปร์ในมาเลเซีย ต่างๆแบบนี้นะครับถ้าท่านไปดูตามห้างสรรพสินค้าในกลุ่มประเทศพวกนี้นะฮะจะเจอแผงพระเครื่องเหมือนที่พันทิพย์เลยครับ
ครับ อืม
นะฮะโดยเฉพาะที่คุนหมิงที่แรงต่างเนี่ยจะเป็นแผงใหญ่เลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ก็ไปตระเวนเช่าพระกันในวัดต่างๆนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าพอช่วงนี้เนี่ยมันมีสถานการณ์เรื่องโควิด
ครับ
-19 ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันมีผลต่อวงการพระเครื่องของไทยตอนนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็มีผลอย่างมากครับเพราะว่าอย่างที่กล่าวเรียนไว้ว่า พระเครื่องไทยเนี่ยชาวต่างประเทศ ก็จะมีเชื้อสายจีนกระจายไปทั่วโลกเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าคงจะจำนวนมหาศาล เขาก็ศรัทธาจริงก็เป็นชาวพุทธเหมือนกันเหมือนกับเราแต่ว่าคนละ นิกายอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าถ้าเรื่องพระเครื่องแล้วเนี่ยก็ ของไทยเนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมของเขาอย่างมากนะครับผมก็ทำให้ความต้องการเนี่ยนอกเหนือจากคนไทยแล้วยังมีคนต่างประเทศต้องการอีกด้วยนะครับในบางยุคบางสมัยเนี่ยเขามาเมืองไทยแล้วก็มาเช่าหาบูชาพระไป เดิมอาจจะ ไม่กี่ล้านนะครับ <laughs> พระสมเด็จบางองค์เนี่ยไม่กี่ล้านแต่ว่าไปถึงมือเขาแล้ว
ครับ
กลายขยับขึ้นมาเป็น100-200 ล้านก็มีครับในตำนานครับผม
ครับ ตอนนี้ประเด็นคือ นักท่องเที่ยวมาเมืองไทยไม่ได้เดินทางไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเดินทางเข้ามาได้เนี่ยมันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ก็ เขามา ครับ
ก็คือมาเช่าพระเครื่องมาดำเนินการอะไรต่างๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นของจริงของปลอมของเลียนแบบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะนี่ก็เป็นปัญหาอันแรกแล้ว
ใช่ ครับ อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะว่าถ้านักท่องเที่ยวมาโดยที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องว่า
ครับ
พระแท้เป็นยังไงพระเก่าเป็นยังไงพระใหม่เป็นยังไงโอ้เขาไปแถวท่าพระจันทร์นะครับโอ้โหชาวจีนมาท่าพระจันทร์ผมเจอเยอะมากเลยโอ้โหนี่ก็พระนี่ก็พระเครื่องนี่ก็โอ้โหถูกดีด้วยฮะไปเช่าองค์ละไม่กี่
ครับ
<laughs>
ครับ
สิบไม่กี่ร้อยก็ขนกันไปอันนี้ความมาจากศรัทธาที่มีต่อพระเครื่องนะครับ
ครับ
แต่ตอนบางกลุ่มก็เป็นระดับบนที่ว่าจะต้องหาว่า พระแท้จะไปหาเช่าหาได้ที่ไหนอย่างเงี้ยเขาก็ไปตามห้างต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องโดยตรงแล้วก็ศึกษา
ครับ ครับ
ให้ชัดเจนแล้วจึงเช่าหาบางคนก็ยอมทุ่มเป็นหลักล้านก็มีนะฮะหลายๆล้านเพื่อที่จะได้
ครับ ครับ
พวกนี้เนี่ย ชาวต่างประเทศที่ สนใจและบางกลุ่มเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องเนี่ยเขาก็จะนำพระเครื่องที่เขาหาได้เนี่ยจากคนไทยก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย มาจัดประกวด มีงานประกวดตามชมรมต่างๆเขาก็จะบางทีขนมากันเป็นหลายร้อยองค์เลย
ชาวต่างประเทศเนี่ยนะครับ
คน ชาวต่างประเทศเพื่อที่ต้องการใบ cer
อ๋อครับ
เขาเรียกว่าใบ cer ใบ ยิงติดรางวัลต้นๆด้วยเนี่ยเขาก็จะได้เอาไป บอกให้กับ นำเสนอให้กับคนในบ้านเขา
ก็เรียกว่าการประกวดในไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับ ของชาวต่างชาตินะฮะ
มันคล้ายๆว่ามีความจำเป็นมีความจำเป็นครับผมแล้วระดับหนึ่งเรียกว่าระดับหนึ่งครับผมแล้วแต่กลุ่มว่ากลุ่มไหนจะนิยมแบบไหน
ครับ ครับ
เก่าเก่ามากเก่าน้อย หรือว่าเป็นสากลนิยมหรือว่าเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยแบ่งเป็นสองค่ายเนี่ยทุกวันนี้ครับผม
ครับ ตอนนี้ผมมองดูนะฮะในเรื่องของความสำคัญของพระเครื่องมันมีมากกว่านั้นอีกนะครับมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
นะที่มันสืบทอดกันมาด้วย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นดินที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก
ใช่ครับได้ยินมา
นะฮะคือเอาเป็นมวลสารเป็นดินเนี่ยนะฮะ อย่างพระสมเด็จเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
กว้างคูณยาวประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ก็ไม่เกินถ้าที่เขานิยมกันก็ไม่เกิน4 เซน
กี่ตารางนิ้วฮะเนี่ย
อ่ะ ก็
นะฮะ
คงจะประมาณ1ตารางนิ้วครับ
1 ตารางนิ้วก็ราคาเป็นล้าน10 ล้าน20 ล้าน
ถึง100 ล้าน 200 ล้านก็ยังมีครับถ้าองค์ไหนดังองค์ไหน
นะครับถึง 100ล้านก็มีนะครับ นะ ที่ดินที่ไหนก็ไม่แพงเท่านี้นะจะเป็นที่นิวยอร์กที่ฮ่องกงที่อะไรต่างๆมีที่ไหนบ้างฮะตารางนิ้วเดียวเป็นล้านล้านเป็นร้อยล้าน
ครับครับก็
นะครับ
ต้องเป็นของหายากจริงแล้วก็แท้จริงนะครับมีชื่อเสียง
ครับ ครับ แล้วก็มูลค่าตลาดของพระเครื่องในไทยก็เป็นหมื่นหมื่นล้านนะฮะ
ครับ ก็มีสถาบัน
นะฮะ
ธนาคารกสิกรเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าสถาบันเกี่ยวกับวิจัย
ครับ
เศรษฐกิจอะไรต่างๆเขาก็มาวิจัยเกี่ยวเรื่อง ธุรกิจพระเครื่องเนี่ย ก่อนโควิดนะฮะเขาวิจัยกันเป็นประจำเกือบทุกปีก็บอกว่าธุรกิจเนี่ย
ครับ
รับนับเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ครับเป็นหมื่นหมื่นล้าน
เป็นหมื่นหมื่นล้านครับมีการหมุนเวียนซื้อขายกันครับ
ครับ ครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่เป็นความโดดเด่นของประเทศไทย
ใช่ครับ
ที่ผลิต ของ
ก็
ผลิต ประดิษฐ์ พระเครื่องนี้ขึ้นมา
ความจริงต้องขออนุญาตว่าตอนแรกเนี่ยผู้ที่สร้างเนี่ยยัง พระเก่าพระนาดูนหรือว่าพระรอดลำพูนพันกว่าปีอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้มีเจตนาจะมาซื้อขาย
ครับ ครับ
ท่านก็บรรจุกรุไปเพื่อสืบ
สืบทอดศาสนา
ศาสนาคนรุ่นหลังมาขุดเจอก็เอาไปบูชาลักษณะอย่างนั้นครับผม
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่แข็งของเรานะฮะในเรื่องนี้แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลก
ครับ ครับ ครับ
ที่เราสามารถที่จะใช้จุดเนี้ยนะฮะในการที่จะ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกไปในยังต่างประเทศนะครับนะที่จะลุกเข้าไปเหมือนกับพวก
ครับ
เกาหลีที่ใช้เคป๊อปของเรา อาจจะเป็นไทย amulet อะไรต่างนะฮะที่จะออกไปยังทั่วโลกเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่
ครับ ครับ ครับ
รัฐบาลนะน่าจะให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับ
ตอนนี้มีประเด็นอีกอันหนึ่งครับคือว่าที่พระเครื่องของเราทำไมเป็นที่สนใจเป็นพิเศษ เพราะว่า มีการเล่าลือกันมีตำนานในเรื่องของ พลังนะครับพลังหรือเขาเรียกว่าพลานุภาพของพระเครื่องนั้นๆ จึงทำให้คนไทยก็ดีหรือชาวต่างชาติเนี่ยก็นิยมกันถึงขนาดนั้นก็มีครับ
ครับ
เนี่ยเป็นอย่างนั้นครับ
มัน
แต่
ไม่ใช่เพิ่งจะเป็นนะไอ้เรื่องพลังเนี่ยนะฮะมันมีตั้งแต่สมัยก่อนผมเคยได้ยินนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เราให้พระเครื่องไปอะไรสมเด็จไกเซอร์อะไรตรงนั้น
อ่าครับ
อาจารย์แทรกเข้ามานิดหนึ่งอาจารย์
น่าได้ครับ ผมจะ ถึงตอนนี้พอดีเลยตอนนี้ ผมก็เล่าว่าบรรดาผู้ที่ นักสะสมต่างๆเนี่ย สะสมของโดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่ล้ำค่าเนี่ย ถ้าเป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีอะไรเขาก็มีความนิยมกัน เขาเรียกว่าคอลเลกชันเนี่ยนะฮะก็จะมีถ้าพวกเป็นตะวันตกเนี่ยเขาก็นิยมสะสมเกี่ยวเรื่องเพชรพลอยนะฮะแล้วก็
ครับ
ที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เป็นพวก ภาพเขียนแพงๆของแวนโก๊ะของเลโอนาร์โดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเนี่ยลักษณะอย่างนั้นเนี่ยว่าจะเห็นว่า
ครับ ครับ
ท่านทราบไหมอาจารย์ว่าเพชรที่มีมูลค่าได้รับการยกย่องสูงที่สุดเนี่ยเป็นเพชรที่ไหนฮะ เนี่ย
อยู่ที่มงกุฎของพระราชินีอังกฤษป่ะครับ
นั่นแหละเป็นรองเลยครับเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยจากการ เป็นที่ยอมรับเขาเป็นเขาเรียกว่า Golden Jubilee Diamond ของรัชกาลที่9ครับเนี่ย
ครับ อ๋อเหรอ
โอ้นะแพงมูลค่าประเมินไม่ได้
อ๋อ อ๋ออยู่เมืองไทยไม่ใช่อังกฤษนะโอเคครับ
เมืองไทย ไม่รู้ตอนนี้ เนี่ยแล้วก็เพชรอื่นๆเนี่ยกาลินันอะไรต่างๆเนี่ยมูลค่ามหาศาลเนี่ย400
ครับ
ล้าน เหรียญสหรัฐเนี่ยเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้เอา30คูณเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นต้นนะเนี่ยมูลค่าแต่นี่มัน เกินฝันนะสำหรับ
ครับ
เศรษฐีธรรมดาไม่มีสิทธิ์นะต้องระดับอภิมหาเศรษฐีจริงๆตอนนี้ก็เขาครอบครองกันหมดแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าเนี่ยนอกจากนั้นก็มาเป็นภาพเขียน
ครับ
เนี่ยแม้แต่ โมนาลิซานี่ก็ยัง
นี่ก็เป็นพันพันล้าน
760 ล้าน
นะ
เอา30คูณเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นหมื่นล้านโอ้โห
ฮะ 730 ล้านนี่คือดอลลาร์สหรัฐนะ
ดอลลาร์สหรัฐเป็นเหรียญฮ่องกงก็ผมก็เทียบไว้ให้นะแต่ว่าไม่ต้องคุยรายละเอียดกันรู้ว่าเป็นล้วนแต่เป็นภาพเขียนที่มีราคาแพงอันเนี้ย
นะครับ ครับ ครับ
นักสะสมแต่เขามีวิธีการวิชาการในการตรวจนะว่า
ครับคือมัน
อันไหนแท้อันไหนไม่แท้ของปลอมคงจะมีเยอะ
ใช่ เผลอๆที่โชว์นั่นของปลอมนะของแท้นี่เก็บไว้
ไม่รู้ลักษณะก็เหมือนกับพระเครื่องเราบ้างนะ ลักษณะก็มีทั้งแท้มีทั้งปลอมวิชาการต้องสำคัญ
นะอันนี้เป็นโกะเมื่อกี้
เนี่ยนะ
เมื่อกี้อันนี้ปิกัสโซนะฮะ
อันนี้ก็ นะของ ออสเตรียนนะเป็นก
ครับ
ุสตาฟนะคริมนะ เนี่ยจะเห็น
ของเราก็จะเป็นถวัลย์ดัชนีนะฮะตอนนี้ที่ราคานะฮะ
โอ้โหเดี๋ยวชาววันจะได้กับ
หลายสิบล้านแล้วฮะ
ท่านอะไรนะเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์สามารถทำเป็นร้อยล้านได้ราคานะแต่ว่าของชาวเอเชียชาวที่นับถือพุทธเนี่ย
เฉลิมชัยใช่ครับ ครับ
การสะสมของเขาเนี่ย นะ ทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยนะฮะก็คือพระเครื่องเนี่ย amulet
ครับ
เนี่ยพระเครื่องนี่ก็ให้ฟัง แต่รูปพระเครื่อง amulet ก็มาจากภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ครับ
องค์นี้ก็จะเป็นจากอินเดียนะนี่ของประเทศไทยนี่ของประเทศจีนนะครับจะเห็นว่า
ครับ
มีการบูชากันนะ วัดนี่เจดีย์พุทธคยาที่อินเดีย
ครับ
นี่ ของไทยนะแล้วก็นี่ของจีนนะ เนี่ยถึง นั่นกันเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยก็บูชาด้วยดินสังเวชนียสถานสี่อะไรต่างๆนะครับตอนหลังก็มาสร้างพุทธรูปสร้างพุทธรูปก็ใช้ดินสังเวชนียสถานถ้าเป็นพระผงนะครับ เป็นงั้นก็มันรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้ตอนนี้กรณีพระไทยอย่างเงี้ยพระเป็นพระที่ว่าล้ำค่าอย่างเงี้ยพระรอด
ครับ
นะฮะ องค์นี้คือพระรอดมหาวันนะ
ตอนนี้ผมว่าหลายๆคนคงจะรู้จักอยู่แล้วนะฮะจะเป็นเบญจภาคี
1,300 กว่าปี เป็นจะนี่พระสมเด็จ
ชุดเล็กชุดใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะมีวิธีการหรือมีวิทยาการในการที่จะตรวจสอบ ความแท้ของมันเนี่ยอาจารย์มีหลักการไหมของสถาบัน
ครับ
อาจารย์เนี่ยนะครับ
สถาบันผมก็ การที่จะตรวจพระ ว่าอะไรแท้ไม่แท้เนี่ยมันมาตั้งแต่สมัย 50-60 ปี 70 ปีก่อนนะก็คือเห็นองค์ไหนก็ศึกษาด้วยวิธีการในยุคนั้นอย่างสมัยเก่าเนี่ยเขาก็มีมองด้วยตาเปล่าเขาก็พอเห็นใช่ไหม
ครับ
แล้วว่ามีเครื่องมือขึ้นมาขยายหน่อยก็เป็นกล้องขยายขนาดเขาเรียกว่า 10x 10 เท่า
ครับ
อันนี้นิยมใช้กันมาก
ครับ
มา 50 ปีนะแม้แต่ปัจจุบันก็ยังใช้เพราะว่าเห็นภาพรวมได้อย่างดี
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มี กล้องขยายมากขึ้นนะกล้องขยายมากขึ้น ที่มีกำลังแรงสูง30 เท่า 60 เท่า 1,000 เท่า หรือแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างกล้องในของผมเนี่ยนะที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นกล้องที่มีการขยายเนี่ยสูงที่สุด51
ครับ
ล้านพิกเซล นั้น
อันนี้กี่เท่าครับตัวนี้
อันนี้ก็ประมาณ 4,000 เท่า
4,000 เท่านะตัวนี้นะครับ
2,000 เท่าได้มีเลน
มีเลนส์เพิ่มเติมขยายแต่ว่าขนาดตัวนี้
เพิ่มเติมได้หมดครับแต่มัน
2,000 เท่าแล้วใช่ไหมฮะยังไม่มี
ครับอันนี้
option เพิ่มขึ้นมานะครับ
ใช่ใช่อันนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ดูว่ามวลสารมันเป็นยังไงนะลักษณะอย่างนั้นนะ
นะฮะ ตัวนี้ฮะโฟกัสมานี่อะไรครับเนี่ย
เนี่
ตัวเครื่องเนี่ย เนี่ยฮะ
ยเครื่อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็
อันนี้เรามาโชว์
ตอนละเอียดทีหลัง
เครื่องมือก่อน
เราโชว์แล้ววันนี้เพราะรายละเอียดเยอะครับ
นะครับ โชว์เครื่องมือแล้วเดี๋ยว
แล้ว เราค่อยว่ากัน
เทปต่อๆไปเนี่ยเราจะโชว์
ตอนต่อไปนะว่า
การส่องให้เห็นนะฮะว่า
วิชาการครับ
มันขยายให้เห็นขนาดไหนนะครับ
คือบางคนบอกว่า กล้อง 10x ดีกล้อง หลายๆพัน x เนี่ยไม่ดี
ฮะ
ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นคือแล้วแต่วัตถุประสงค์
มันมีวัตถุประสงค์ต่างกันนะครับตอนนี้อาจารย์มีหลักอะไรนะ
ถ้าเข้าใจจุดนี้ก็จบเลย
6G ที่ว่าเนี่ยอาจารย์ 6G นี่มีอะไรบ้างครับในการที่จะตรวจสอบ
สำหรับสถาบันเนี่ยก็ถือโอกาสเผยแพร่นะครับว่าบางคนเนี่ยเขาก็
ครับ
ดูด้วยตาเปล่าอย่างเดียวเอาความจำจากในหนังสือก็ดี
ครับ
หรือเห็นองค์จริงมาบอกฉันจำได้อย่างเงี้ยอย่างบรรดาที่ว่าเนี่ยไปถามว่าใช่ไม่ใช่ แท้เพราะอะไรไม่แท้เพราะอะไรไม่รู้ว่าฉันจำมาอย่างเงี้ยมันสมัยก่อนเป็นอย่างเงี้ยตอนหลังก็มีการ
ครับ
เอากล้องขยายมากขึ้นบางทีก็จะ ยิ่ง ในช่วง 5-6 ปีก่อนจะมีการบูมมากเกี่ยวกับเรื่องการนำพระสมเด็จ มาตรวจก็เรียกว่าตรวจคาร์บอน 14 เทคโนโลยีนิวเคลียร์สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์
ครับ ครับ ครับ
เพื่อตรวจอายุว่าอายุนั้นจริงหรือไม่
ครับ ครับ
มองด้วยตาเปล่ามันอาจจะมีทำปลอมทำอะไรกันขึ้นมา
ครับ
ปั้นแต่งขึ้นมาได้ก็ต้องตรวจอายุ
ครับ
และการตรวจอายุตอนหลังก็จะมีการแบบเอาน้ำยามาหยด <laughs> เอาน้ำยาหยดเพื่อจะดูที่ว่าขึ้นฟองเล็กฟองใหญ่อะไรต่างๆก็ตีความกันไปหรือว่า
ครับ ฮะก็ ว่ากันไป
ขมิ้นนะเอาขมิ้นมา น้ำขมิ้นมาหยอดพระสมเด็จ
ครับตอนนี้ ไอ้6อันของอาจารย์มีอะไรบ้างฮะอันที่1 นี่อะไรครับ
ครับ อันที่หนึ่งนะครับต้องมีประวัติชัดเจน
ประวัติชัดเจนนะฮะ
ประวัติและตำนานที่ชัดเจน
โอเค 2ครับ
สองจะต้องมี ดูพิจารณามวลสารและกายภาพของ
นะฮะ
พระองค์นั้น
โอเคประวัติมวลสาร3ครับ
สามก็จะมี เรียกว่าธรรมชาติของความเก่า
ธรรมชาติความเก่ามันเก็บมาเก่าแค่ไหน
150ปีขึ้นไปเนี่ย มวลสาร มันจะมีการแปรสภาพ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
อันนี้กาลเวลาเท่านั้น
นะ
ปลอมไม่ได้
แต่คนปลอมนี่ก็พยายามจะทำให้เหมือนแต่ถ้าเผื่อว่าได้เห็นของแท้ของเก่าจริงเทียบกันแล้วถ้ามีประสบการณ์มีวิชาการแล้วก็จะ
เทียบกันแล้ว จะดูออกนะครับ
ดูออกครับ อันที่สี่
สี่ครับ
ก็พิมพ์ทรง
พิมพ์ส่งครับ
พิมพ์มีเป็นพิมพ์อะไรพิมพ์พระประธานจะต้องมีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ
หรือว่า สัดส่วนจะเป็นหน้าตามีอะไรต่างๆพระไหนดูปุ๊บเลยรู้ว่าเป็นพระอะไร
ครับ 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 ครับ
อันเนี้ย
ห้าครับ
ห้าก็ดูแต่ก่อนไม่มีแต่ว่ายุคนี้ยุคเป็นยุคอะไร ยุควิทยาการแล้วจะต้องมีการตรวจอายุ
ครับ ครับ
ต้องมีผ่านการตรวจอายุ
ครับ
ยังมีบางทางประเทศบางคนมาซื้อพระในเมืองไทยเอาไปตรวจอายุแล้วพระสมเด็จไม่ถึง100 ปีอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้เราก็นั่นได้แล้วก็อันที่ 6 G ที่6เนี่ยเป็น
โอเค ตัวที่หก
G ที่พระเครื่องเนี่ย ต้องยอมรับว่าที่คน ห้อยหรือบูชาหรือติดตัวพระเครื่องเนี่ยเพราะว่าพระได้รับคำอะไรเล่าขานมาว่ามีพลังพุทธานุภาพหรือว่าพลานุภาพด้านนู้นด้านนี้แคล้วคลา
ครับ อ่า พุทธคุณต่างๆครับ
ดอันต จากสิ่งทั้งปวงเมตตามหานิยมอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
เพราะงั้น มันเป็นศาสตร์ของจิตศาสตร์ที่บรรจุ
ครับ ที่จะวัดในเรื่องนี้ออกมา
ผู้สร้าง บรรจุเข้าไป
วัดพลัง
ในพลังมีต้องมีการวัดพลัง
นะครับ เพราะฉะนั้น 6G 6 6G
ต้องครบหมด
ของอาจารย์เนี่ยมันมีทั้งศาสตร์และศิลป์
ต้องมีหมด ต้องมีรักษาอาศีล
ใช่ไหมครับที่เป็นวิทยาศาสตร์ก็มีที่ตรวจสอบกันแล้วก็เป็นศิลปะอะไรก็ต้องเรียนรู้กัน
ไม่ใช่ว่า มี ศิลปะก็บางคนก็เขาเรียกว่าปฏิเสธเลยบอกไม่เอาพิมพ์ทรงอะไรไม่สนใจ
นะครับ ครับตอนนี้
แต่ความจริงมันมีประโยชน์
G6 ตัวเนี้ยนะฮะ 6G นะของอาจารย์เนี่ยนะครับ
6G เนี่ย ครับ
ใช้กับพระสมเด็จเท่านั้นหรือเปล่าฮะ
โอ้ไม่ใช่ใช้ได้หมด ก็คือทุกพระเครื่องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินนะไม่ว่าจะเป็นโลหะ
ครับ
นะ ทุกอย่างก็มีวิธีการตรวจของเขาไปเฉพาะเข้าไป
โอเค
ต้องมีองค์จริงเป็นตัวอย่างนะลักษณะอย่างครับผม
โอเค ครับได้ครับก็ วันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเทปแรกนะครับก็มีความเข้มข้นนะฮะว่าเราได้พูดถึงความสำคัญของพระเครื่องในวงการพระเครื่องต่างๆนะครับเรื่องของการตรวจสอบอันนี้เป็นแค่ introduction นะฮะเป็นแค่เกริ่นนำเฉยๆนะครับเราคงต้องพูด
ครับ พระแท้ต้องตรวจสอบได้ <laughs> ใช่
ลงลึกในรายละเอียดแต่ละด้านออกมาแล้วก็มีของจริงให้ดูด้วยนะครับว่ามันต้องดูตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
ให้ วิชาการ ครับครับ
ก็ติดตามเรื่องนี้ได้ตอนต่อไปนะครับนะวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดร.พิพัฒน์ นนทนาธร
ครับ
แล้วก็
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สันติจินดาแสง
ขอกลับลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ